เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอาเสทกสูตรที่สอง หรือชนปทกัลยาณีสูตร เป็นพระสูตรที่ 10 ในนาลันทวรรคแห่งพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย มหาวารวรรค สติปัฏฐานสังยุต ในย่อหน้าที่ 763 ถึง 766 มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง พระสูตรนี้มีอุปมาอุปไมยที่โด่งดังและเป็นอมตะ ที่สอนให้เราเห็นภาพของการรักษาสติ ท่ามกลางสิ่งยั่วยวนของโลกได้อย่างชัดเจนที่สุด เรื่องราวเกิดขึ้น ณ นิคมชื่อเสทกะ ในแคว้นสุมภะ พระผู้มีพระภาคตรัสอุปมาให้ภิกษุทั้งหลายฟังว่า เปรียบเหมือนมีข่าวลือว่ามีนางงามในชนบท หรือชนปทกัลยาณีผู้เลอโฉม มหาชนต่างพากันมามุงดูอย่างเนืองแน่น นางงามผู้นั้นแสดงการฟ้อนร้องขับร้องอย่างน่าดูน่าชม ทำให้ฝูงชนยิ่งเบียดเสียดกันเข้าไปอีก ในขณะนั้นมีบุรุษคนหนึ่งผู้รักตัวกลัวตาย เขาได้รับคำสั่งว่า Ayañte ambho purisa samatitiko telapato. ดูก่อนบุรุษผู้เจริญ ท่านจงนำภาชนะน้ำมันอันเต็มเปี่ยมนี้ เดินผ่ากลางฝูงชนที่กำลังมุงดูนางงามนั้นไป โดยมีเพชฌฆาตเงื้อดาบเดินตามหลังไปติดๆ และขู่ว่า Yatheva naṃ thokampi chaṭṭhe sassa, tattheva te siro pātissati. ท่านทำน้ำมันหกแม้หน่อยหนึ่งในที่ใด ศีรษะของท่านจักขาดตกลงในที่นั้นทีเดียว พระผู้มีพระภาคทรงถามภิกษุทั้งหลายว่า บุรุษผู้นั้นจะไม่ใส่ใจภาชนะน้ำมัน แล้วหันไปดูนางงามหรือประมาทในภายนอกได้หรือไม่ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า เขาต้องจดจ่ออยู่กับภาชนะน้ำมันเพียงอย่างเดียว เพราะชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย พระผู้มีพระภาคทรงเฉลยว่า Samatitiko telapato. ภาชนะน้ำมันอันเต็มเปี่ยมนี้ Kāyagatāya etaṃ satiyā adhivacannaṃ. เป็นชื่อของกายคตาสติ หรือการมีสติไปในกาย หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ ประการที่หนึ่ง ความสำคัญของสติ ชีวิตของเราแขวนอยู่บนความตายตลอดเวลา เหมือนมีเพชฌฆาตเดินตามหลัง ถ้าเราเผลอสติเมื่อไหร่ หรือน้ำมันหก กิเลสหรือนางงามก็จะเข้าครอบงำและนำความทุกข์มาให้ หรืออาจถึงขั้นเสียชีวิต เสียอนาคตได้ ดังนั้นเราต้องรักษาใจให้เหมือนบุรุษผู้ประคองหม้อน้ำมัน ประการที่สองท่ามกลางสิ่งยั่วยวน โลกใบนี้เต็มไปด้วยสิ่งล่อตาล่อใจทั้งรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส เราไม่สามารถหนีไปอยู่ในป่าได้ตลอดเวลา แต่เราสามารถอยู่ท่ามกลางโลกโดยไม่เปื้อนโลกได้ ด้วยการมีกายคตาสติเป็นเครื่องคุ้มครองใจ ตาก็มอง หูก็ฟัง แต่ใจจดจ่ออยู่กับลมหายใจหรืออิริยาบถไม่ส่งจิตออกนอกไปปรุงแต่ง ประการที่สามการฝึกฝนที่เข้มข้น พระองค์ทรงสอนให้เราศึกษาและปฏิบัติอย่างจริงจัง ทำให้มากหรือพหุลีกตา ทำให้เป็นยานพาหนะ หรือยานิกตา ทำให้เป็นที่หรือวัตถุกตา ให้สติเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต จนกลายเป็นสัญชาตญาณที่เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ ขอให้พวกเราทุกคนจงเป็นผู้มีสติที่มั่นคง ดุจบุรุษผู้ทูลหม้อน้ำมัน ประคองจิตของตนให้รอดพ้นจากภัยอันตรายรอบด้าน และนำพาชีวิตไปสู่จุดหมายปลายทาง คือความพ้นทุกข์ได้อย่างปลอดภัยเทอญ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร